สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเปิดเรื่องการงานการเงินนะคะ ของชาวมิถุนละ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้นะ ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณทุกกำลังใจเลยจริงๆนะคะ ทุก Subscribe แล้วก็ทุกติดตามแล้วก็ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ ทุกคอมเมนต์นะ ต้องบอกก่อน ไม่ว่าติหรือชมก็ทุกคอมเมนต์ ขอขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะคะ โอเค มาเรามาเปิดการงานการเงินของชาวราศีมิถุนกันว่าเป็นยังไงบ้าง ว้าว โอ้เย โอ้เยเลยอะ โอเค การงานของคุณน่ะช่วงนี้เราเอ่อจะพูดได้เลยว่ามันเป็นช่วงที่คุณน่ะ ไม่รู้คุณไปผิดหวังเรื่องอะไรมาก็ตามนะคะดูเหมือนว่าช่วงนี้คุณตั้งใจแน่วแน่มุ่งมั่นแล้วว่าคุณสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างจริงจังแล้วนะคะ เอ่อคุณสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างจริงจังเพื่ออนาคตของคุณจริงๆเพื่ออนาคตเรามองว่าคุณสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างจริงจังเพื่ออนาคตเพื่อครอบครัวของคุณเลยนะคะ แล้วดูว่าการงานของคุณตอนนี้บอกเลยว่ามั่นคงมั่นคงจริงๆบางคนเนี่ย ในกรณีบางคนน่ะ มองดูว่าถึงขนาดเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยนะ หรือว่าเป็นเจ้านายหรือเป็นระดับไหนก็ตามเนี่ย เรามองดูแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมั่นคงมากๆสำหรับคุณน่ะคุณผิดหวังอะไรมาไม่รู้ก่อนหน้านี้อันนั้นอันนั้นไม่ต้องพูดถึงนะคะพูดแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยคุณเริ่ม เริ่มสร้างอนาคตของคุณแล้วค่ะคุณเริ่มสร้างอนาคตด้วยคุณตั้งใจทำงานมุ่งมั่นหาเงินแล้วเงินน่ะไม่ใช่เงินน้อยๆด้วยคุณมุ่งมั่นเพื่อให้ได้เงินก้อนเพื่อให้ครอบครัวของคุณมีความสุขเป็นปึกแผ่นเป็นอะไรก็ตามแล้วอยู่ในช่วงที่ว่าต่อให้คนไม่มีครอบครัวหรืออะไรก็ตามนะคะดูเหมือนกับว่าคุณน่ะ เอ่อกำลังมีความสุขอ่ะเป็นช่วงที่ชีวิตคุณน่ะมีความสุขในการทำงานแล้วล่ะในการทำงานมุ่งมั่นหางาน ทำงานหาเงินเพื่อเป้าหมายอนาคตของคุณน่ะนะคะแล้วมองว่าความชัดเจนของคุณน่ะในเรื่องการงานการเงินของคุณน่ะคุณชัดเจนมากตรงนี้ชัดเจนในเรื่อง มุ่งมั่นในการทำงานของคุณจริงๆนะคะเนี่ยอืมดูเด้คืออะไรขอดูหน่อยนะคะ โอเค ไม่มีปัญหาทุกสิ่งอย่างที่มีปัญหาก่อนหน้านี้หรือมีปัญหาณตรงนี้ในบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณเห็นมองเห็นปัญหาแหละ แต่ด้วยว่า ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแก้ไขมันไม่ได้หรืออะไรก็ตามหรือคุณมองเห็นปัญหาคุณยังหาทางออกอะไรก็ไม่ได้ก็ตามเนี่ย แนวโน้มอะทิศทางเรื่องการงานของคุณอะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆมากๆเลยจริงๆนะคะของชาวมิถุนนะอืมไม่ว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวงานของตัวเองก็ตามหรือว่าทำงานในองค์กรก็ตามนะคะมันเป็นช่วงที่ งานของคุณพัฒนางานของคุณมองเห็นอนาคตงานของคุณประสบความสำเร็จนะคะชาวมิถุนนะ มาดูเรื่องการเงินของคุณบ้างซิเป็นยังไงนะคะ งานโอเคแล้วเนี่ยเงินเป็นยังไงบ้างเอ่ย สุดยอด สุดยอดมาก อืม อ่าการเงินของคุณน่ะเราบอกเลย ว่าจากอดีตที่ผ่านมา เราไม่รู้ว่าการเงินของคุณล้มลุกคลุกคลานขนาดไหนนะคะแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เปิดโอกาสให้คุณแล้วล่ะว่าการเงินของคุณอ่ะมันจะมั่นคงจริงๆมันจะมีโอกาส มีโอกาสเอ่อ คุณจะมีโอกาสได้การได้ได้เรื่องเงินน่ะแน่ๆนี่มีคนสนับสนุนเรื่องเงินคุณแน่ๆอยู่แล้วล่ะอาจจะเป็นคุณอาจจะได้รับมาแบบ แบบที่คุณได้มาแบบคุณไม่อยากเปิดเผยให้ใครหรือไม่อยากให้ใครรู้ก็ตามหรือมีคนช่วยให้เงินของคุณ แบบลับๆประมาณนั้นเลยว่าแบบเฮ้ยได้มาเงินตรงนี้ไม่มีใครรับรู้นะคะในเรื่องการเงินของคุณแล้วดูว่าเหมือนกับว่าการเงินของคุณในช่วงนี้มั่นคงมั่นคงมากๆต่อให้ต่อให้ในบางท่านบางกรณีอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้จ่ายแบบจำเป็นหรืออะไรก็ตามเนี่ยดูเหมือนว่าการเงินของคุณเนี่ยยังโอเคยังมั่นคงนะคะการเงินของคุณน่ะอาจจะมีใครบางคนนะที่คอย support คุณเรามองแล้วล่ะว่าต้องมีใครแน่ๆเลยต้องคอย support การเงินของคุณเนี่ย อืมอาจจะเป็นคนคนนั้นหรือใครก็ตามนะคะอาจจะเป็นงานที่คุณทำแบบไม่เปิดเผยก็ได้งานงานเสริมของคุณก็ได้หรืองานอะไรของคุณก็ได้ดูแล้วว่า ดูแล้วว่าการเงินของคุณอ่ะ มั่นคงมั่นคงโอเคระดับหนึ่งระดับที่คุณพอใจเอาอย่างนี้ก่อนต้องบอกว่า ระดับที่คุณพอใจนะคะถึงแม้กระทั่งถึงแม้ว่าคุณอาจจะมีรายจ่ายอ่ะที่คุณจำเป็นต้องจ่ายอ่ะเนาะ ก็ไม่น่าเป็นห่วงงานเงินไปในทิศทางเดียวกันเลยอะค่ะนะคะโอเคมากเลยเป็นช่วงที่คุณทำงานทำเงินอะมุ่งหน้าหาเงินอย่างเดียวจริงๆนะคุณอาจจะอยากจะลืมเรื่องอะไรไปหรือเปล่าไม่รู้คุณเลยมุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาหางานหาเงินทำงานทำเงินแล้วล่ะแล้วคิดว่างานของคุณมั่นคง เริ่มมั่นคงแล้วจากอดีตที่ผ่านมาคุณผิดหวังอะไรก็ตามไม่รู้ล้มลุกคลุกคลานอะไรมาก็ตามก็ไม่ทราบนะคะ งานของคุณมั่นคงเห็นชัดเจนมากว่าอนาคตอะ อนาคตมันจะดีมากๆเลยนะคะเนี่ยอนาคตจะดีมากๆเลยนะการการงานของคุณพองานของคุณดีแล้วการเงินของคุณอะทุกสิ่งอย่างอะมันเริ่มมั่นคง คุณพอใจในผลงานของคุณคุณพอใจในเงินของคุณคุณพอใจณสถานการณ์ปัจจุบัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบว่าที่ผ่านมาไม่รู้เป็นอะไรแต่ตอนเนี้ยทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้วอะอืม อาจจะลงตัวถึงขั้นเรื่องอื่นด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ลงตัวแน่ๆนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า โชคลาภของมิถุน มีบ้างไหมเดี๋ยวมาดูเนาะ โชคลาภของชาวมิถุนมีบ้างไหมคะช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นี้ เราว่าการงานการเงินของคุณก็โอเคนะคุณเริ่มตั้งหน้าตั้งตามุ่งมั่นหาเงินแล้วอะแล้วการเงินของคุณก็ดูถึงแม้ว่า ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นที่คุณต้องจ่ายไปยังไงก็ตามหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็มองว่าคุณก็ยังบริหารจัดการได้อะการเงินคุณยังไม่สั่นคลอนอะนะคะ เพราะว่าคุณได้เงินจากทางอื่นด้วยแหละบอกให้รู้เลยคุณได้เงินจากทางอื่นมันทำให้การเงินของคุณไม่สั่นคลอนเท่านั้น นะ มองเห็นว่าคุณได้เงินจากทางอื่นด้วยอะ โอเคมา โชคลาภ เอาตรงๆไหม เอาตรงๆเลยไหม โชคลาภมาจากคนรอบข้างคุณแน่ๆเจ้านายคุณแน่ๆผู้ใหญ่รอบข้างคุณแน่ๆที่เขาจะให้โชคที่คุณที่ว่าคุณไม่เคยไม่คิดว่าจะได้อะที่คุณแบบว่า เลิกคิดมันไปแล้วด้วยซ้ำไปนะคะคุณแบบไม่สนใจแล้วอ่ะอืม จริงๆอ่ะคนที่ คนที่คุณคิดว่าที่คุณคิดว่า ไม่ได้จากเขาแล้วอ่ะโชคลาภตรงนี้ไม่ว่าเงินลาภลอยหรือลาภอะไรก็ตามหรือลาภมาจากส่วน ส่วนที่คุณเอ่อ เลิกคิดมันไปแล้วก็ตามแต่ถ้าเป็นเรื่องการเสี่ยงโชคเดี๋ยวก่อนนะเราจะมองเรายังมองไม่เจอเลยนะเรื่องเสี่ยงโชคอะค่ะ โอเค เรื่องเสี่ยงโชคเรามองว่าอาจจะมองไม่ค่อยเห็นณตอนนี้แต่เรามองเห็นว่า โชคลาภของคุณมาจากคนที่ คุณคิดคุณนั่นเขาไปแล้วอ่ะคุณเลิกคิดถึงตรงนั้นไปแล้วเขาจะมามอบเงินให้คุณนะนะคะน่าจะเป็นคนคนเก่าคนที่ คนที่เออเคยเคยไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้จากเขาอ่ะนะน่าจะได้โชคลาภจากตรงนั้นนะคะโชคลาภการเงินนะคะเดี๋ยวมาดูซิเขาจะสรุปอะไรให้คุณบ้างชาวมิถุน โอกาสดีๆมาของคุณจริงๆอะค่ะ โอกาสดีๆอะทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มกลับมาฟื้น ฟื้นฟูคุณอะนะ จริงๆเลย งานของคุณก็เริ่มมั่นคงอะคุณอาจจะมีการตกลงเจรจาอะไรก็ตามนะคะแต่ครั้งนี้ทั้งนั้นน่ะบางทีคุณก็ไอสิ่งที่คุณไม่เคยยอมรับมันมาหรืออะไรก็ตามเนี่ย โอกาสดีๆหรือเขาไม่เคยยอมรับคุณหรือใครก็ตามที่ไม่เคยช่วยเหลือคุณหรือปฏิเสธคุณอะเขาจะกลับมาให้โอกาสไม่ว่าเรื่องการงานการเงินของคุณนะคะ โอเคไหมดีมากๆเลยเพียงแต่เขาบอกว่าให้คุณลงมือจริงจังตั้งใจอะทุกสิ่งทุกอย่างไอสิ่งที่คุณรอคอยความหวังที่ผ่านมาเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จแล้วความสำเร็จครั้งนี้เรามองดูเลยเลยว่ามันไม่ใช่เล็กๆมันโอเคมากๆสำหรับคุณนะคะ ขอให้โชคดีนะคะชาวมิถุนแล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่า คลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปราศีธาตุละ ของธาตุลมแล้วล่ะว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างจะดีแบบงานแบบเงินบ้างไหมนะคะเอาใจช่วยนะคะชาวมิถุนคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ